ข้อมูล Samsung Galaxy S21 FE อาจให้กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล และมีบอดี้สีพาสเทลให้เลือกอย่างน้อย 5 สี ข้อมูล Samsung Galaxy S21 FE อาจให้กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล และมีบอดี้สีพาสเทลให้เลือกอย่างน้อย 5 สี เรียกว่าช่วงนี้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นเล็ก อย่าง Samsung Galaxy S21 FE เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของกล้องหน้า และสีของตัวเครื่องเผยออกมาแล้วครับ โดย Galaxy Club สื่อไอทีจากเนเธอร์แลนด์ได้เผยว่า Samsung Galaxy S21 FE จะมีกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซล ซึ่งเรียกว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ เมื่อเทียบกับกล้องหน้าของ Galaxy S20 FE ที่มีความละเอียดเพียงแค่ 10 ล้านพิกเซลเท่านั้นครับ และคาดว่าอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันกับที่ใช้ใน Galaxy A52 และ Galaxy A72 นอกจากเรื่องของกล้องหน้าแล้ว Samsung Galaxy S21 FE จะมีตัวเครื่องสีเขียวอ่อนให้เลือกอีกด้วยครับ และถ้ารวมกับรายงานจากทาง Sam Mobile ที่เผยออกมาว่า สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy S21 FE จะมีให้เลือกอย่างน้อย 5 สี ก็คือ สีเทา สีชมพู สีม่วง สีขาว และสีเขียวอ่อนครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลสเปคถูกเปิดเผยออกมานะครับ แต่มีการคาดการณ์กันว่า Galaxy S21 FE จะมีรหัสโมเดลว่า SM-G990B ที่รองรับ 5G โดยจะมีแรมให้เลือก 118 กิกกับ 256 กิกครับ และคาดว่าจะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ